ค่ะแหนแดงที่บอกว่าอยู่ในทุ่งนานะคะ ตักบ่อยมากแล้วนะคะ แต่ถ้ายิ่งฝนตกก็ยิ่งจะเยอะค่ะ แต่ตรงนี้มันลึกค่ะ กี้จมน้ำไปแล้วนะคะ ลงไปตัก เอาพายเรือดึงมานะคะ ว่าจะไม่ให้ลงน้ำ สุดท้ายก็ตกน้ำไปเลยจนได้นะคะ เลยเกือบถึงเอวนะคะนี่ เปียกหมดเลย แม่ปอมแปมเลย นี่ค่ะแหนแดงได้เกือบถังหนึ่งนะคะ ตักไม่หมดนะคะ เอาแค่นี้ก่อนนะคะ สายแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเอาเป็ดออกจากเล้ากันนะคะ แดดออกแต่เช้าค่ะ แต่ก็ยังไม่แน่ว่าจะมีฝนตกหรือเปล่านะคะ พี่น้องชาวแมะสรอกราวทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 3 หรือ 2 เนาะ ที่จะให้ยาของเป็ดที่เจ็บขานะคะ แต่ออกไปกับเพื่อนได้นะคะ เดินได้ดีกว่าเดิมนะคะ นู่นค่ะ ออกไปนู่นเนี่ย นี่ได้แหนแดงเยอะหน่อยนะคะ ตะกี้ที่ตักแหนแดงในนานะคะ ผสมหัวอาหารไว้แล้วค่ะ วันนี้ลงรำ 3 หัวอาหาร 3 แล้วก็แหนแดงนะคะ ปกติเขาจะกินหมดเร็วก่อนอาหารเย็นนะคะ ก็เลยต้องให้เพิ่มนิดหนึ่งนะคะ วันนี้เขาไข่ไว้แบบนี้นะคะ เมื่อวานเอาฟางใส่แล้วนะคะ ใส่เพิ่ม แล้วก็มันก็จะยุบไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเวลาเป็ดเขามานอนวางไข่นะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้ไม่รู้ได้เท่าไหร่นะคะ นี่ สภาพแบบนี้เลยนะคะ ก่อนนะคะ เอาฟางออกแล้วก็แม่ขอถ่ายคลิปลงต่อๆสักนาทีหนึ่ง ดูสวยๆงี้เลยค่ะ ดูพี่น้องพอใส่ฟางให้เยอะๆ ก็แล้วแต่วันนะ แล้วแต่อารมณ์เขาไม่แน่นอนนะคะ ว่าเขาจะไข่กระบะไหนยังไงนะคะ แล้วแต่เขานะคะ ออกไปร้องอะไรกันเนี่ย วันนี้มาเอาออกสายหน่อยค่ะ มัวแต่ไปตัดหญ้าให้วัว เพราะว่าฝนมันตกทุกวัน พอดีเช้ามันไม่มีฝน แดดออกนิดๆก็เลยรีบตัดแต่เช้าเลยค่ะ เดี๋ยวมาเก็บ มา ร้องทำไมลั่นเลยล่ะวันนี้น่ะ โอ้ พากันออกไปเล่นข้างนอก แล้วก็ไปยืนร้อง ปกติจะไม่ร้องนะคะ เล่นเงียบๆ จะเข้ามากินก็มา ผสมอาหารให้แล้ว อู้ เป็ด หกฟองแล้วนะคะ สวยๆเลย วันที่ 29 มีออเดอร์เพื่อนสี่แผง ต้องจัดการไว้ตั้งแต่วันที่ 24 25 แน่ๆเลยค่ะ ต้องเก็บไข่ ถ้าบางวันก็ลดลง บางวันก็เยอะ มันก็ทำให้เรากะไม่ถูกนะคะ ตะกี้ลืมว่าจะถ่ายลงติ๊กต็อกพี่น้อง 7 8 9 10 13 15 17 19 ก็26ฟองนะคะ เดี๋ยวนี้บ่ายๆไม่มีเวลาเข้ามาแล้วนะคะ วันฝนตกก็จะไม่เข้ามาค่ะ26ฟองนะคะ เมื่อวานก็26หรือเปล่า สวยๆได้25 26 27นะกำลังดีนะพี่น้องนะเนี่ย เดี๋ยวไปเรียงสวยๆอีกทีนะคะร้องลั่นนะไอ้ทีมนี้อยู่ฝั่งนี้ค่ะ นี่อีกทีมนี้หากันไม่เจอมานี่มาแล้ว เร็วนู่นเพื่อนเขาไปเล่นฝั่งโน้นไปเร็ว โอ้ยร้องสลั่นเลยไปแหกปากร้องเสียงดังลั่นเลย นู่นเพื่อนไปทางโน้นออกไป ปกติออกมาเล่นน้ำจะเงียบกริบ หาเพื่อนไม่เจอป๋าไปหาเพื่อนเด้อ เพื่อนไปนั่นโอ้ยรู้เรื่องท่านน่ะไปแล้วไปไป เออไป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 ขาออกเนาะ นานไงเพื่อนเธอน่ะเอ้ยอยู่กับเป็ดกับไก่กับวัวควายหมาแมวโอ้ นี่ไงเขามาเล่นน้ำกันสบายใจทางนี้พวกเธอก็ไปร้องกาบกับกาบอยู่นั่นน่ะ ตัวสุดท้ายดีขึ้นเยอะ โอ้ยตายแล้วน่าสงสารขาวหมดแต่ไปยืนร้องเสียเวลาเลยไป จะปลูกต้นไม้ที่ได้มาจากร้านโยด้วยนะเขาแจกต้นไม้5ต้นนะคะมีต้นพยุงต้นกันเกรา ต้นยางนาต้นมะขามป้อมต้นมั่งมีนะคะต้นเล็กๆนะคะน่ะ ต้น ไปทางนู้นละดูนิสัย ไปโน่นเลยนั่น ไปเป็นงูเลื้อยกันไปเลยนั่นเป็นร่องเลยไปค่ะ หญ้าเขาแหวกเป็นร่องไปเลยอ้าวพวกเธอไปกับเขาไหมน่ะ2ตัวเนี่ย เพื่อนไปนู่นแล้ว แสบจริงๆที่แม่ซูมเนี่ย2ต้นเนี่ย เวลากลางวันผูกเวลาแดดร้อนๆผูกให้วัวอยู่นะคะ2ต้นเนี่ยนะคะที่ ซูมมาเนี่ย ร้านโยเขาให้มาสูงประมาณ ไม่ถึง ประมาณ5นิ้วมั้งคะสูง ไม่หรอกนะเดี๋ยว3-4 นิ้วอ่ะรอดน่ะ ถ้าไม่โดนวัวเหยียบวัวกินนะคะเนี่ย ได้เป็นร่มเลยที่ทุ่งนานะคะเขาจะแจก คนละ5ต้นนะคะเมื่อวานก็ไปกับน้าได้มา10ต้นนะก็คงไม่เอา เพราะเป็นต้นไม้ใหญ่มันเป็นพุ่มสวยนะพี่น้องดูร่มเย็นสบายเวลาแดดจัดๆเราผูกวัวนะพี่น้องโอ้วัวอารมณ์ดีเลยนะคะนี่ เล่นกันอยู่2ตัว ไม่ออกเลยนะคะตัวไหนเจ็บขาเพราะเดินเกือบปกติ ได้ยาไป2เม็ดแล้วนะคะวันละเม็ด วันนี้วันที่3เดี๋ยวไปนับไข่เก็บก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยเขาเข้าเล้าอีกรอบเดี๋ยวก็ต้องป้อนยาเขานะ อุ้ยปลาตัวใหญ่มากเลย ต้องป้อนยาเขานะคะ ทำมั่วๆซั่วๆไปพี่น้องก็ดีขึ้นของเขาเองเนาะ โอ้แม่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยหาวิธีรักษาเป็ดไก่แบบ แบบความคิดของตัวเองอะ่ะ ก็26ฟองนะคะพี่น้องกว่าจะได้ เสร็จธุระนะโอ้โห ไม่น่าว่าทำไมเป็ดมันร้องเสียงดังลั่นนะเจองูเหลือมนะคะในน้ำ ตรงที่เป็ด ชอบมาเล่นน้ำแถวต้นพุทรานะคะ มีงูเหลือมนะคะพอแม่เดินผ่านมันขู่ฟ่อฟ่ออยู่ในน้ำนะคะเท้าน่าจะเป็นตัวที่เขาเห็นกันบ่อยๆแล้วมัน โดนไล่ไปไล่มาแล้วมันมาอยู่ในน้ำดักรอกินสัตว์นะคะ กลัวมันจะกินเป็ดนะคะ ไล่ยังไงมันก็ไม่ไปพวกยาไล่แมลงค่ะ โซดาแกมไปเทในน้ำนะไปฉีดลงน้ำนะคะ ก็ไม่ไปนะขดตัวอยู่ตั้งนานตัวใหญ่มากค่ะ พอประมาณสักพักใหญ่ๆก็เดินไปดูเลื้อยไปที่อื่นแล้วนะคะ กลัวว่าจะไปกินเป็ดกินไก่อะไรก็เลยพยายามไปฉีดยากันแมลงรอบเล้านะคะให้มันมีกลิ่นเหม็นฉุนๆนะคะ รอบนอกนะคะ งูจะได้ไม่เข้าไปนี่ก็ป้องกันไว้นะคิดเองเออเองนะคะบางทุกวันปล่อย ช่วงไอ้วัวตัวเล็กๆไปเดินกินหญ้าในน้ำก็ไม่เจอนะคะมาเจอวันนี้นะเพิ่งมาวันนี้มั้งคะ ตัวใหญ่ม้วนตัวอยู่นะเกลียดอะไรเจออย่างนั้นเลยนะไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะวันนี้มีเป็ดเป็นแบบนั้นอีกตัวหนึ่งแล้วนะคะ ไม่รู้เขาเรียกโรคมือเท้าเปื่อย มันเดี๋ยวจะไป search ดูใน Google นะมือเท้าเปื่อยในเป็ดเป็นแบบไหนนะคะ ก็เป็นก้อนที่ฝ่าเท้าเหมือนอีกตัวหนึ่งทีนี้เราจะจำได้ตรงที่ว่า ตัวเก่าเขาเจ็บขาซ้ายตัวขวาไอตัวใหม่เขาเจ็บขาขวา ก็ป้อนยาไปเม็ดหนึ่งส่วนตัวเก่าก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ ได้ยา3 เม็ดแล้วนะคะวันละเม็ด แล้วก็ตัวใหม่เพิ่งจับ กรอกยาเมื่อเช้าเนี่ยนะคะเม็ดหนึ่งนะคะ เขาก็เดินจนโอ้เหมือนเป็นฝีเป็นหนองอะไรประมาณนี้ค่ะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดจะได้ไม่พลาดคลิปจากช่อแม่นะคะเป็ดไข่สวยๆ26 ฟอง2662ลาไปก่อนนะจ้าพบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ